ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันโอ้ลม ครับวันพุธที่6 พย 67เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก 211 786ครับเลขล่างก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากะ นี่แหละพี่น้อง ครับ บนวันพุธที่6 พย 2567ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด8กับ9ครับอาจารย์เพิ่นไปเน้นที่8กับ9พี่น้อง ครับล่อง70 71 72เลขวิ่งเข่า8นะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเลขรูดเข่า8แต่ว่าจับคู่เข่า71ครับเลขออก17เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะตัวร่องพี่น้อง <laughs> จะว่าจากไหนเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้วตัวกันตัวร่องก็คือนั่นแหละคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอเตรียมพ่อมาติดตามต่ออีกมือนี่พี่น้อง ครับ วันศุกร์ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ ครับเลข วิ่งลูดบนล่างพี่น้อง 1กับ2พี่น้อง ครับ7 8 9 1 2 3ครับ ก็มี7 1พี่น้อง72 81 82 91 92นี่คือชุดเน้นนะพี่น้อง ครับชุดเน้นนะพี่น้อง ครับชุดร่องพี่น้อง ชุดร่องที่มัน3 7 3 8 3 9 3ชุดร่องนะพี่น้อง แต่ว่าชุดร่องนะมันงามก็ชอบ <laughs> ชุดเด่นพี่น้อง เอาชุดใดก็พิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็จะลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับลาวพัฒนา 8/11/67 บนล่างรูด1กับ2ชุดวิ่น7 8 9 1 2 3นะพี่น้อง71 72 81 82 91 92 รอง73 83 93คนริมทางพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คือพ่อแต้มว่าละพี่น้อง มักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม